นิ้วนี้ระวังเนาะ อ๋อหน้าใช่ไหมคะ
เหมือนเราไป
ทับใช่ไหมคะ
กดเขา หน้าเขาเกินไป
ตรงไหนนะคะ
หมายถึงว่าดึงผิวใช่
เอามือไม่กล้าชอบจับคือเลอะสีไปเลยไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร ดูภาพรวมค่ะว่า สีอ่อนไหมหางเป็นยังไง <laughs> ถ่ายใหม่ก็ได้
สักคิ้วครั้งแรกแล้วก็มาเริ่มกับที่
ค่ะ
ZuperEgo
ค่ะก็รู้สึกว่าตัดสินใจถูกค่ะสนุกมากเลย
ยากไหมคะการเรียนสักคิ้ว
ก็ แรกๆก็ยากค่ะเพราะว่าเขียนคิ้วไม่ค่อยเก่งก็เขียนแบบเบี้ยวบ้างซ้ายบ้างขวาบ้างแต่ว่าคุณครูคอยปรับให้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ออกแบบทรงคิ้วบนคนจริงๆที่เรามีนางแบบมาให้รู้สึกเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็ แตกต่างกับบนกระดาษค่ะรู้สึกว่าจะต้องฝึกฝนมากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ สอบปฏิบัติเป็นยังไงบ้างคะมีความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ดีตื่นเต้นค่ะก็แต่ว่ามีคุณครูคอยช่วยอยู่หลายคนเลยก็คนนี้ช่วยดูตรงนี้ว่าขาดตรงไหนยังโบอยู่ตรงไหนหรือว่าทรงเบี้ยวตรงไหนอะไรก็มีคุณครูคอยดูให้ตลอดค่ะ
แรกๆก็ตื่นเต้นเนาะ ค่ะ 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 ระหว่างมีครูมาคอยคุมแบบทุกช็อตอย่างเงี้ย
ค่ะ
กับครูหายไปเลยแล้วค่อยมาดูชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบคุณครูคอยคุมมากกว่าเดี๋ยว
ไม่กดดันเนาะ
ไม่กดดันเพราะว่าถ้าเดี๋ยวเบี้ยวแล้วสักแล้วไปแล้วไปเลยเดี๋ยวผิด
อ๋อโอเค ค่ะแล้วหลักสูตรเข้าใจง่ายไหม
เข้าใจง่ายค่ะแล้วก็เรียนเวลาไหนก็ได้ด้วยมินชอบตรงนี้เหมือนว่าสะดวกวันไหนก็เข้ามาใช่ค่ะ
อ๋อชอบตรงที่เลือก อ๋อ มีแผนว่าจะไปเปิดร้านไหมหรือว่ายังไง
จริงๆก็อยากเปิดแต่ว่าอาจจะลองทำกับเพื่อนๆก่อนค่ะจะหาดูว่าคนไหนอยากลองสักคิ้วฟรีไหมแล้วก็ไปลองวาดออกแบบให้เขาดูว่าชอบไหมแล้วค่อยไปลองดูค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ ใช่ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็ขอบคุณที่ไว้ใจ
ขอบคุณค่ะ
ZuperEgo ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ยินดีมากๆขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ